<laughs> อ่ะสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ เอฟ ซี ช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับ วันนี้มา ดึกหน่อยนะครับ วันนี้เราก็จะมีเมนูมากินมื้อเย็นเหมือนเดิมครับ บอกได้เลยว่าวันนี้ออกเป็นลักษณะที่เป็นภาคกลางหน่อย แต่ก็มีอีสานแจมนิดๆนะครับ นี่ฮะ เมนูนี้ เป็นแบบ ทำเองนะครับ คุณย่าเขาทำให้นะครับ ก็คือผักอะไรเนาะอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ
กุ้ยช่าย
กุยช่าย ดอง เออ กินกับนี่พริกพริกพริกอย่างนี้เลยกุยช่ายดอง
ใช่ เขาเรียกอะไรนะ ส้มผักกุยช่ายใช่ไหม
อ่าส้มผักกุยช่ายเป็นอีสานอีสานครับ
อ่า เนี่ย
แล้วก็จะมีนี่ครับ
หอยทอด
หอยทอด นี่ แล้วก็มี
ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียม และก็ต้มจืดหมู เออ นี่ฮะ ก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะกินให้ทุกคนดูอย่าลืมครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะให้พวกเราด้วยนะครับ อ้าว เรามากินกันเลยครับ
ลอง
ทีนี้เราพร้อมนะครับ มากินกันเลยนะครับ
ลองได้
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู อันนี้ นี่ อันเนี้ยมันจะออกเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆ นะฮะ เดี๋ยวขอใช้มือนะครับ เดี๋ยวจะ นี่ กินพริกตามเขาบอกว่า มันจะจี๊ดๆเลย อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวแบบอร่อยอ่ะนะครับ คนทำเป็นนะครับถึงอร่อย อ่ะ ขอใช้มือครับ มันแบบ อันนี้ก็คือกุยช่ายที่เขาเอาไป
มันจะได้
ไปอะไรไปผัดเนาะ นะฮะกินนะ
feel มันได้ใช่ไหมถ้าใช้มือ
อืม อืม น้ำลายแตก ตามด้วยพริก
โอ้
อืม อืม เผ็ด อืม แต่อร่อย ซีดเลย <laughs> นี่ครับ อืม ลองดู
แต่ไม่เอาพี่น่าจะไม่ไหว
อืม
ใช้มือเลยเนอะถึงจะเหมาะ
อันนี้อืมอันนี้อันนี้ขอใช้มือ กินกันสองคน ไม่มีใครเป็นโควิดมั้ง <laughs> เอา เป็นไง
เราไม่ได้เข้าผับอะเนาะ อืม
อืม
เราไม่ได้ไปทองหล่อ
เป็นไงบ้าง อร่อยไหมอร่อยนะ
อร่อยกว่าวันแรกที่มา
อืม เปรี้ยวกว่า
อืม
อร่อย นี่สุดยอดครับ ส้มผัก
ความฉุนเขาน้อยลงกว่าเดิมด้วยนะ
กุยช่าย อืม อร่อย อืม พริกด้วย ปลาโถแซ่บครับ ส้มผัก
วันนี้นำเสนอมากเลยอะ
อืม เริ่มต้นด้วยส้มผัก
ใช่
อืม อร่อย เด็ดอันเนี้ยหาซื้อไม่ค่อยได้ด้วยนะ อันนี้ไป ต่างจังหวัดคุณย่าเขาทำให้นะครับพอดีเขาปลูกกุ้ยช่าย ปลูกกุ้ยช่ายแล้วก็เอาใบมันมา เอาต้นมันมาเนาะมาต้นมามาคั้น คนทำเป็นถึงอร่อยคั้นอร่อย ทำขายได้
ใช่
อร่อยดี ก็แบ่งข้างบ้านไปหลายถ้วยเหมือนกันคนละถ้วยคนละถ้วย หลายๆบ้าน
แบ่งได้หลายบ้านกระปุกกระปุกใหญ่มากเลย
อืมอืม สุดยอดอร่อย อืม กินในนี้ให้ทุกคนดูหน่อย เอาข้าวเอานี้ก่อน อะไรนะ
ไก่กระเทียม
ไก่เหรอไก่หรือหมู
ไก่ วันนี้แม่สั่งไก่
ขอชิมก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับทุกคน อืมนิ่มอืมหอม หอมหอม
ร้านเดิม
หอม กินกันไป วันนี้กลับ จากทำงาน สลบ แล้วก็มาตื่นอีกทีก็ตอนเนี้ย สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มบอกไป
<laughs> สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
หิวข้าวเลยครับ
กินข้าว
ท้องไม่ป่องให้มันรู้ไป อืม มื้อดึก
ดึกมาก
มื้อดึก
แม่จะลองชิม
มันมีช้อนกลางด้วยเอานี่แหละไม่เป็นไร
ตักได้เลย แม่จะลองชิมหอยทอด
อืม เอออร่อยอยู่นี่ต้มจืดก็อร่อย นี่ซื้อในหมู่บ้าน ร้านค้าในหมู่บ้านร้านอาหารในหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้ทำกับข้าวสองวันละ
เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเรากลัวโควิด
อืม ไม่ได้กลัวหรอก
ก็หลับ
อืม กลับมาจากทำงานแล้วก็สลบสลบก็ไม่อยากออกไปแล้วครับ อืม อร่อยอยู่ ต้องซดดังๆแบบ อืม
ไม่ดังเอาใหม่
อืม มันจะถึงจะอร่อย
อื
อืม
ม
อย่างเนี้ย อืม อืม ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงใกล้ปิดเทศกาล สงกรานต์นะครับ ใครเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ ต้องระมัดระวังนะครับที่สำคัญก็คือต้องปฏิบัติตาม เจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นคนในพื้นพื้นที่นะครับที่เราเดินทางไปนะครับ จะได้คุมง่าย
ตอนแรกสั่งกรอบ แต่ตอนนี้ไม่กรอบแล้ว
ไม่กรอบแล้ว มันนาน สั่งมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง กินอีกทีหนึ่งสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
อันนี้อร่อยส้มผัก นะ อร่อยจริง เมื่อวานนี้กินลาบ วันนี้ก็
แซ่บมากเมื่อวาน
ออกภาคกลางหน่อย เมื่อวานนี้อร่อยมากครับ ลาบอร่อยมาก อืม อร่อยครับ มันหอม หอมอะไรไม่รู้ กินกันไป กินกันไปยาวๆเข้าไปครับ อืม ต้นน้ำหน่อย
อืม
อืม
จริง
อืมอร่อย อืม จับ
หอยหน่อยผักหน่อยอร่อยเลย
อืม
อืม
ก็ ส้มผักหน่อย เปรี้ยว
เพิ่มความแซ่บใช่ไหม
เพิ่มความแซ่บหน่อย แต่อร่อยจริงนะส้มผักใช้ได้เลย
อร่อยจริง
ดีมากอ่ะ อืม กิมจิอีสาน อร่อยอยู่แล้ว
ถูกปากคนไทยด้วยเนาะ
อืม จัดไปครับ หมดแล้ว
หมดจานเลย
ข้าวหมดจานละ
อืมหอยทอดต่อ
กลับยังเหลือเยอะ อืม วันนี้ก็ ไม่เผ็ด อืมอร่อย หอมดี
วันนี้ไม่เผ็ดเพราะว่าคนสั่งจืด
วันนี้ไม่เผ็ด ส้มผักนี่กินแบบ
ไม่มีใครอยู่แม่แอบสั่ง
หลับกันหมด
หลับกันหมด
ส้มผักอร่อยครับ อืม เดี๋ยว
เอาข้าวอยู่ไหม
กินอันนี้ให้ทุกคนดูก่อน หอยทอด สักคำก่อน ข้าวพอแล้ว เอาหอยทอดให้ทุกคนได้ดูก่อนไหน
เอาผักด้วย
ไหนหอยหอยเอาหอยมา
นี่
อยากหอยอยากหอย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 เออนี่ ประมาณนี้ นี่เนาะ เอาหอยเข้าไปนี่
อืม
ปึ๊บ นี่ครับ หอยทอดกรอบๆอืม
ทำดู ขอทราบรสชาติ ขอทราบรสชาติด้วยค่ะ
อร่อยเลย หอมกรอบ ก็หอยทอดอ่ะเหมือนหอยทอดทั่วๆไป ถามว่ารสชาติดีไม่ดี นะครับ สองคำพอ นี่ครับ ใส่ผักด้วยนี่ อืม
อืม
อร่อยนะ
กินได้เรื่อย
อืมเอาอีกไหม หยุดไม่อยู่ <laughs> หยุดไม่อยู่ อืม แซ่บดีครับ ก็พบกับเราสองคนเหมือนเดิมวันนี้ครับ อยู่บ้านกินข้าวกัน เด็กๆก็กินแล้ว นะครับ โอเคครับวันนี้ก็พบ ทุกคนเพียงเท่านี้นะครับไว้ ติดตามชมคลิปหน้านะครับว่าเราจะมีอะไรมา กินให้ทุกคนได้ดูนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้เดินทางไป เลาะที่ไหนนะครับวันนี้ก็ พามากินแบบอาหารแบบ
ๆอืม
ง่ายๆครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็หากินกันได้อยู่แล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกด
ใช่
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะได้ ชมคลิปใหม่ๆที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับก็จะมีคนดำเนินรายการสองคนนะครับก็มี โจ้กับเปิ้ลอันนี้รุ่งอันนี้วรานะครับไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ต่อ
ยัง
ปิดกล้องแล้วก็กิน ต่อ อร่อยเนาะ รสจืดๆก็ดีเหมือนกัน กินแต่แซ่บๆมา สบายท้องสบายปากลำบากตึ๊ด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 
ยามดึกอาหารยามดึกก็ต้องเป็นแบบนี้
นี่ นี่นี่นี่ นี่ต้องหอม ก็ใส่ผัก
เป็นแบบกรอบ
จริงๆไอ้หอยทอดเนี่ยใส่ไก่ที่ก็จะหอม
ๆอ๋อ
นี่มันจะหอม ต้องไก่เข้าไปนิดหนึ่งไก่มันจะหอมมันจะหอม เข้ากัน เพราะว่าไก่จะหอม
ได้
อืม ได้ไหม
ผ่านค่ะผ่าน
อืม